สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กระทรวงศึกษาธิการเตรียมพร้อม หากนักศึกษาอาชีวศึกษาประสงค์กลับไทย สามารถดำเนินการได้ทันที พร้อมติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องค่ะ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในฐานะโฆษกกระทรวงศึกษาธิการ ได้กล่าวว่า สำหรับนักศึกษาอาชีวะที่เดินทางไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพตามโครงการความร่วมมือในการจัดการเรียนการสอนทวิภาคี ระดับปวส สาขาพืชศาสตร์ไทยอิสราเอล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รุ่นที่ ยี่สิบสี่ จำนวน เจ็ดสิบแปด คนที่ศูนย์ฝึกอบรมนานาชาติด้านการเกษตรในเขตอารวา The Arava International Center for Agriculture Training สาธารณรัฐอิสราเอล ขณะนี้กระทรวงศึกษาธิการเตรียมความพร้อมรองรับในทุกด้าน และได้ให้นักศึกษากรอกแบบสอบถาม เพื่อเตรียมการเดินทางกลับประเทศไทย ซึ่งนักศึกษาแจ้งความจำนงจะเดินทางกลับประเทศไทยจำนวน หก คนค่ะ เนื่องจากผู้ปกครองมีความห่วงใยและอยากให้เดินทางกลับ ในส่วนที่เหลือไม่ประสงค์ที่จะเดินทางกลับเนื่องจากอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย อีกทั้งยังมีเจ้าหน้าที่ทหารควบคุมดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสถานที่ที่นักศึกษาฝึกประสบการณ์นั้นก็ห่างจากพื้นที่การต่อสู้ อย่างไรก็ตามกระทรวงศึกษาธิการได้มีการติดตามสถานการณ์ในทุกวัน และมีการอัปเดตสถานการณ์กับนักศึกษาตลอดค่ะหากนักศึกษาต้องการเดินทางกลับมายังประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการก็เตรียมประสานเรื่องของเครื่องบินไว้สำหรับการเดินทางแล้ว
คือคือตอนนี้เนี่ยเราก็ได้มีการเตรียมการ นะครับเราก็ได้มีการเตรียมการโดยที่ก็สอบถามนักศึกษานะครับแล้วก็ได้ให้นักศึกษาเนี่ยกรอกแบบสอบถามเพื่อเตรียมการ นะครับเพื่อเตรียมการจะกลับนะครับครบถ้วนทุกคนนะครับแต่แต่แต่ประเด็นหนึ่งก็คือนักศึกษาเนี่ยแน่นอนว่ามีส่วนที่อยากจะกลับนะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งที่ บอกว่าไม่อยากจะกลับเพราะเขายังมีความรู้สึกว่าเขายังปลอดภัยดีอยู่ส่วนนักศึกษาที่จะกลับเนี่ยคือกลับเนื่องจากว่าความเป็นห่วงของของผู้ปกครอง ซึ่งซึ่งเราก็จะพยายามบริหารจัดการ ให้ให้ดีที่สุดนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยเรามอนิเตอร์ทุกวันนะครับเราคอหาเด็กเนี่ยทุกวันนะครับอย่างเมื่อคืนนี้ผมก็ คอหาเด็กๆเองตอนตอนประมาณห้าทุ่ม ฉะนั้นฉะนั้นข้อมูลที่เราได้เนี่ยเราคิดว่ามันเป็นข้อมูลที่มัน ที่มันเป็นข้อเท็จจริงเลยที่มันไม่ได้รับการรายงานผ่านจากหน่วยงานไหน แต่มันเป็นการหาข้อมูลโดยสอบถามจากตัวผู้เรียนเอง โดยตรงเลยนะครับ ซึ่งเราก็กำลังอยู่ในช่วงของการดำเนินการนะครับ ซึ่งวันนี้วันนี้ได้รับรายงานมาเมื่อเช้านี้ว่าสำหรับคนที่ต้องการจะเดินทางกลับเนี่ยนะครับ ก็ได้เตรียมเครื่องบินเตรียมอะไรไว้แล้ว
มีมีกี่มีจำนวนกี่
ตอนนี้เท่าที่ทราบก็ มีอยู่หกคน
อ๋อหกคนที่อยากกลับ
มีอยู่หกคนที่อยากกลับคือตัวนี้เนี่ยมันก็ต้องพูดคุยกันหลายอย่างนะครับ
อืม
เนื่องจากว่ามันเป็นหลักสูตรทวิภาคี
อื
นะครับ มันมีเรื่องของภาคเอกชน
ม ภาคเอกชนเข้ามา
ในฝั่งนู้นเนี่ยไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ แน่นอนเราคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยของเด็กนะครับ แต่ทางนี้เนี่ยเราก็ต้องฟัง ฟังฟังฟังสถานการณ์จากคนที่อยู่ทางนู้นด้วย
อือฮึ
ฟัง ความรู้สึกของของผู้เรียนด้วย
อืม
นะครับ ซึ่งเราก็จะต้องพยายามบริหารจัดการให้เหมาะสมที่สุด